สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะน้องๆ สวัสดีวันหยุดจีน ไม่ใช่วันตรุษจีนนะ วันหยุด โอ้ my god นี่ตอนนี้ อยู่ที่เชียงรายนะคะ แล้วก็ อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำที่เชียงรายมีคาเฟ่สวยมากเลย พาทุกคนมาเที่ยวด้วยกัน สวัสดีค่ะ น้องๆดูลมสิก่อน ดูลม ดูลมสักก่อน โอ้โห แล้วก็แบบ เข้ากับเข้ากับหัวย่อหัวข้อไลฟ์วันนี้ที่พี่จะมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะ วันนี้เนี่ยก็คือบางคนเนี่ยคือเก่งอยู่แล้วนะคะ คือได้คะแนนมาแบบห้าร้อย up อยู่แล้ว ถ้าใครที่คะแนนห้าร้อย up อยู่แล้วนะน้องๆ ก็คือเรียกว่าพวกเราอ่ะเป็นคนเก่งกันอยู่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตใส่ ต้องใส่หมวกแล้วล่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คิดถึงพี่อิงสวยน่ารักเหมือนเดิม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ พี่จะบอกว่า ถ้าเราได้ห้าร้อย up อยู่แล้วเนี่ย คือเราเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าเป้าหมายของเรานะคะ คือแบบเจ็ดร้อย up แปดร้อย up เราจะต้องทำยังไง หลายๆคนเนี่ยประสบปัญหาอยู่เพราะว่าพอเราได้ห้าร้อย up แล้วเนี่ย กว่าจะขึ้นมาเป็นแบบเจ็ดร้อย แปดร้อยนะคะ คือมันก็ยังยังวนอยู่ที่ห้าร้อย up อะเยอะอยู่อ่ะทุกคนก็คือแบบว่าห้าร้อยนิดๆนะคะหกร้อยนิดๆแต่ก็ยังไม่ถึงเจ็ดร้อยสักทีนะคะ ถามว่าวิธีแก้เป็นยังไงอ่ะ พี่จะเล่าวิธีแก้เลยนะ เพราะว่าพี่เคยผ่านจุดแบบนั้นมาแล้วนะคะ จุดที่ว่าเอ้ยเราก็พอมีพื้นฐานเนาะจากหกร้อยมาเจ็ดร้อยแล้วก็ค้างอยู่ที่เจ็ดแปดร้อยเนี่ยนานมากๆนะคะ วิธีก็คือว่าการที่เราจะขึ้นมาที่อ่าเอาแบบนี้ก่อน จุดที่เราอยู่นะคะ คือจุดที่ห้าร้อย up ใช่ไหมน้องๆ อันนี้คือเป็นไลฟ์สำหรับคนเก่ง โอเคปะ คือจุดที่เราอยู่เนี่ยอยู่ที่ระดับเจ็ดร้อยอ่าอยู่ที่ระดับห้าร้อย up เนี่ยเวลาเราไปทำข้อสอบนะคะ ใน part ฟังเนี่ยคือเราฟังได้แหละ ฟังได้เป็นส่วนใหญ่ แต่มันก็มีบางข้อที่ฟังไม่ออกเลย ไม่ทันเลยอ่ะทุกคน แล้วก็ถ้าเป็นอ่าอย่าง part สาม part สี่อย่างเงี้ยค่ะ บางข้อที่ทำได้นะคะ ก็คือทำได้เลย แต่บางข้อที่ไม่ได้ ก็คือบางทีก็คือไม่ไม่ได้ยินเลยก็มี นะคะ ห้าร้อยสี่สิบห้าของพี่อิงรักนะ ใช่ไหมคะนี่เลย แล้วก็ทีนี้เนี่ยพี่ก็จะบอกว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยคือมันเป็นจุดที่เราพอมีพื้นฐานอยู่แล้ว บางข้อทำได้ แต่บางข้อที่ทำไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยบางทีเราอาจจะต้องได้เดา part ที่ห้านะคะ part ที่ห้าบางข้อเนี่ยเราอาจจะ รู้คำศัพท์ก็คือรู้แต่บางข้อนะบาง choice ก็คือมี choice ที่ไม่รู้ด้วย สมมุติ choice มี A B C D อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าข้อที่เป็นคำศัพท์หนูอาจจะรู้สองในสี่ นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆอยากจะ เป้าหมายเนี่ยเจ็ดร้อย แปดร้อย เป้าหมายอยากได้คะแนนสูงปรี๊ดเนี่ยน้องๆต้องก้าวข้ามจุดเดิมที่ตัวเองอยู่นะคะ โดยที่คนที่ได้เจ็ดร้อย up นะทุกคน คนที่ได้เจ็ดร้อย up คือถ้าอยู่ใน part ฟัง ถ้าเกิดว่าอยู่ใน part ฟังนะคะ คือจะต้องฟังได้ทุกข้อ แปลได้แทบทั้งหมดเลยน้องๆ คือมันแทบไม่มีข้อหลุด คือหลุดน้อยมาก น้อยสุดๆ สมมุติ part ที่สามอาจจะหลุดแค่เรื่องเดียว part ที่สี่อาจจะหลุดแค่เรื่องเดียวแค่นั้น ส่วน part ที่สองเนี่ยได้แบบเป๊ะๆเต็มๆแน่นอน สามารถแปลได้ทั้งโจทย์แปลได้ทั้ง choice ในทุกข้อเลยนะคะ ส่วนข้อที่เป็นอ่าส่วน part ที่ห้า part ที่ห้าคนที่จะได้เจ็ดร้อย up แปดร้อย up เนี่ยนะ พี่บอกเลยว่า จะต้องเอ่อเวลาเราไปทำข้อสอบเนี่ยเราแปลได้นะคะ ในข้อสอบเอ่อในชีต อี ที เอส ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ part ห้า หก เจ็ดเนี่ยนะคะ มันจะมีข้อที่เราแบบไม่รู้ศัพท์คำที่เราไม่รู้ศัพท์เนี่ยไม่เกิน ยี่สิบ คำ ที่เหลือน้องๆรู้ศัพท์ทั้งหมด ดังนั้นถามว่าถ้าเราจะเพิ่มเนี่ยเพิ่มคะแนนจาก ห้าร้อย up นะคะ ไปเป็น แปดร้อย ไปเป็น เก้าร้อย อ่ะหรือเริ่มต้นเลยระดับ เจ็ดร้อย up เนี่ยนะคะ เราจำเป็นมากๆนะคะ ที่จะต้อง รู้ศัพท์เพิ่ม น้องๆเอาชีต อี ที เอส ขึ้นมาเอาข้อสอบขึ้นมาสักชุดหนึ่งนะ แล้วน้องๆก็ลองอ่านดูว่าในชุดนี้มีคำไหนที่เราไม่รู้บ้าง น้องๆต้องรู้แทบทุกคำ มีไม่เกิน ยี่สิบ คำที่เราไม่รู้ในหนึ่งชีต นะคะชีต อี ที เอส ข้อสอบหนึ่งชุดเนี่ยต้องมีประมาณแค่ ยี่สิบ คำเท่านั้นที่เราไม่รู้ นอกนั้นน้องๆต้องรู้หมด ดังนั้นลองเอามาเปิดดูก็ได้ว่าคำไหนที่เราไม่รู้บ้าง แล้วก็ท่องนะคะ แล้วก็หาวิธีจำ จำแบบของเราว่าเราจำแบบไหนได้ดีนะคะ จากนั้นนะคะหนึ่งก็คือเรื่องคำศัพท์อันนี้สำคัญมากๆนะคะสองก็คือเทคนิค เทคนิคเนี่ยส่วนใหญ่น้องๆจะรู้อยู่ละ ใครที่ได้ ห้าร้อย up นะคะ เรื่อง tense ก็สบายๆนะคะ เรื่องแบบ word fam บางเรื่องคือแม่นมากๆนะคะ conjunction แม่นมาก แต่เราต้องแม่นขึ้นอีก มันจะมีบางข้อที่ซับซ้อนน้องๆจะต้องดูต้องระวังข้อที่มันโจทย์หลอกแล้วข้อที่มันซับซ้อนมากขึ้น เวลาฝึกทำข้อสอบอาจจะต้องฝึกทำมากกว่าหนึ่งชุด อาจจะทำสักสามชุดค่ะ เอาแค่สามชุดนะไม่เกินนี้ แค่สามชุดแล้วก็ได้คำศัพท์ทุกคำในสามชุดนั้น แล้วก็รู้เทคนิครู้ keyword ทุกอัน แค่นี้เพียงพอแล้วสำหรับ เจ็ดร้อย แปดร้อย โอเคไหม แต่คะแนนเราจะไม่ขึ้นเลย แล้วคะแนนเราจะขึ้นยากมาก ถ้าจาก ห้าร้อย มาเป็น เจ็ดแปดร้อย นะ แต่ว่าน้องๆแบบว่าทำข้อสอบไปแค่หนึ่งชุดนะคะ สมมุติว่าน้องๆทำข้อสอบไปแค่หนึ่งชุดอย่างเงี้ย แล้วก็ไปสอบเลย อย่างเงี้ย หรือบางทีทำเป็นสิบชุดเลยพี่อิง คะแนนก็ได้ห้าร้อยกว่าเหมือนเดิม เพราะว่าข้อที่ผิดก็มักจะผิดเรื่องเดิมๆนะคะ ดังนั้นต้องดูนิดนึงว่าข้อที่ผิดคือเรื่องอะไรจริงๆนะคะ แล้วข้อที่ถูกเนี่ย ข้อที่ถูกแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยกับตัวเองแล้วทุกคน เพราะว่าน้องๆก็ทำกันได้ได้อยู่แล้ว มีแบบมีมีพื้นฐานอยู่แล้ว ดังนั้นข้อไหนที่ทำได้เนี่ยก็ไม่ว่ามันจะมายากขึ้นแค่ไหนน้องก็จะทำได้เป็นเรื่องที่น้องแม่นอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่พวกเราจะต้องเพิ่มก็คือข้อที่เราไม่รู้เท่านั้นนะ ดังนั้นข้อไหนที่ผิดอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่ได้ห้าร้อย up และอยากคะแนนเพิ่มนะ ใครที่เรียนเก่งอยู่แล้วอยากได้คะแนนเพิ่ม ต้องโฟกัสไปที่ข้อที่ผิดว่าเราผิดเรื่องอะไร อ่าแล้วก็แก้ไขแค่ข้อที่ส่วนผิดนะคะ น้องๆก็จะเพิ่มคะแนนได้ไวมากๆ โอเค นี่ก็พามาเที่ยวคาเฟ่ที่เชียงรายนะคะ แล้วก็น้องดู ดูคน น้องดูคนเดี๋ยวนะ นี่ เหมือนอยู่ทะเลเลยทุกคน ว้าว รับลมรับพลังต่างๆ นี่ อ่ะ see you นะคะ see you นะคะ บ๊ายบาย พี่คุณบ๊ายบายสิ บ๊ายบาย มีคนดูพี่คุณด้วย Hello say hello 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 <laughs> บ๊ายบายค่ะ สำเร็จสำเร็จทุกๆคนค่ะ น้องฟรองบ๊ายบาย น้องฟรองเนาะ